สวัสดีครับผมกรณ์ กิติพันธ์วรกุลนะครับนักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของภัยนะครับในช่วงปิดเทอมสำหรับเด็กนะครับที่จะจมน้ำนะครับภัยตรงนี้เป็นสิ่งที่อย่ามองข้ามมันขาดนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทางแพทย์หญิงวชิราภรณ์สตารัตน์แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะพี่กรณ์
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงวชิราภรณ์สตารัตน์ค่ะ แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ ก็ขอบคุณพี่กรณ์มากๆเลยนะคะ ที่เชิญมาพูดคุยวันนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไปเล่นน้ำหรือว่าไปเที่ยวบริเวณที่ใกล้ๆแหล่งน้ำนะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็การจมน้ำเนี่ยเป็นเอ่ออันตรายที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่พบเจอได้ง่ายค่ะพี่กรณ์
ใช่ครับช่วงปิดเทอมนะเป็นช่วงที่เด็กๆมักจะไปพักผ่อนนะครับหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดแน่นอนแหละครับว่ามีแหล่งน้ำต่างๆเช่นสระว่ายน้ำทะเลแม่น้ำนะครับหรือแม้แต่น้ำบ่อท่วมขังอยู่ในบ้านก็จะเป็นสถานที่อาจจะเป็นอันตรายได้คุณหมอคิดว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เด็กๆอะครับเสี่ยงต่อการจมน้ำครับตรงนี้ยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
อืมค่ะจริงๆสาเหตุเนี่ยก็เจอได้หลายสาเหตุมากเลยนะคะแต่สาเหตุหลักที่เราจะเจอ เอ่อแทบจะทุกครั้งเลยในเคสเด็กที่จมน้ำมาก็คือการที่ไม่ได้อยู่ในสายตาผู้ปกครองนะคะพี่กรณ์หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยหรืออาจจะอยู่ในบริเวณที่เล่นน้ำลึกเกินไปหรือว่าในอยู่ในสภาวะที่เด็กเขาไม่คุ้นเคยอยู่ในสถานที่เขาไม่คุ้นเคยนะคะพี่กรณ์สาเหตุหลักๆก็จะ
ครับ ครับผม ครับผม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือเอ่อเด็กที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำหรือว่าเด็กที่ขาดทักษะเกี่ยวกับการว่ายน้ำนะคะน้องๆเขาก็จะเสี่ยงต่อภาวะจมได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ครับผมเข้าใจเลยครับดังนั้นในฐานะในฐานะของแพทย์นะที่ดูแลในเรื่องของผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินคุณหมอมีคำแนะนำอะไรบ้างครับในการป้องกันนะครับการจมน้ำในเด็กบ้างครับ
ค่ะสำหรับคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองเนี่ยก็ควรที่จะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเมื่อเมื่อเด็กเข้าใกล้แหล่งน้ำนะคะรวมถึงอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการสอนให้เด็กว่ายน้ำเป็นนะคะหรือว่าการ ช่วยชีวิตตัวเองเมื่ออยู่ในสถานสภาวะฉุกเฉินหรือว่าเมื่อเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ต้องกำชับนะคะทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองเลยให้ใส่ชูชีพก่อนเล่นน้ำค่ะพี่กรณ์
ครับผมแล้วหากเกิดเหตุการณ์นะครับจมน้ำขึ้นจริงๆนะครับคุณหมอตรงนี้แหละ หลักๆเลยสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำคือทำอย่างไรบ้างครับครับ
เป็นคำถามที่ดีนะคะพี่กรณ์คำถามนี้เมื่อเกิดการจมน้ำขึ้นจริงๆนะคะสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกทั้งทั้งตัวเด็กและตัวผู้ปกครองที่อยู่ข้างบนเองนะคะก็คือการตั้งสตินะคะการตั้งสติต้องสำคัญมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะก็คือผู้ปกครองต้องตั้งสติก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็คือผู้ปกครองอาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการช่วยชีวิตเมื่อเกิดสภาวะจมน้ำนะคะก็คือจะเป็น
ครับ
การตะโกนโยนยื่นนะคะ ก็คือการตะโกนเนี่ยก็คือการหมายถึงการเรียกร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นจากบุคคลที่อยู่รอบข้างนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีใครแล้วจริงๆเนี่ยก็ต้องรู้เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินในการขอความช่วยเหลือนะคะพี่กรณ์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรียกทีมแพทย์ทีมพยาบาลก็คือเบอร์หนึ่งหกหกเก้านะคะเอ่อเรียกตำรวจก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เรียกกู้ภัยก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเก้าเก้านะคะหลังจากที่เราขอความช่วยเหลือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปช่วยคนที่เขาจมอยู่เนาะอาจจะเป็นลูกเราญาติเราหรือว่าเราไปเจอเราเป็นพลเมืองดีไปเจอเขาอย่างเงี้ยค่ะก็จะอาจจะต้องเป็นโยนแล้วก็ยื่นนะคะอาจจะเป็นโยนห่วงยางหรือว่าโยนเชือกโยนกิ่งไม้อะไรที่สามารถให้เขาเกาะหรือว่าจับได้นะคะถ้าเขายังมีสติอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นไม่มีสติแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอทีมรอทีมช่วยเหลือในการเอาผู้ป่วยขึ้นมาบนบกนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ถ้าไม่ได้รู้สึกตัวจริงๆหรือว่าไม่หายใจแล้วเนี่ยก็จะเน้นย้ำให้ประชาประชาชนนะคะมีความรู้เกี่ยวกับการช่วยฉุกเฉินก็คือถ้าไม่หายใจก็คืออาจจะเป็นการ ซี พี อาร์ นะคะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่นะคะพี่กรณ์
ต้องขอขอบคุณนะครับ สิ่งที่คุณหมอแนะนำมานะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์และมีความรู้มากๆเลยนะครับ ต่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้นะฮะคุณหมอมีข้อคิดหรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ ที่จะ ทำหรือว่าดูแลเด็กๆในช่วงปิดเทอมแบบนี้ครับผม
ข้อคิดหรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะก็ต้องเน้นย้ำผู้ปกครองก่อนเพราะว่าเด็กๆก็อาจจะอาจจะไม่ค่อยได้ระมัดระวังเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่ไปกับเด็กๆเนี่ยก็ต้องหนึ่งเลยก็คือดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะเราอย่าคิดว่าการจมน้ำเนี่ยเป็นภาวะที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือว่าในบริเวณที่แค่น้ำตื้นนะคะเอ่อเด็กไม่น่าจะจมได้นะคะก็ต้องตระหนักก่อนว่ามีโอกาส สภาวะฉุกเฉินเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะสองคือก็ต้อง สอนเด็กให้ว่ายน้ำได้นะคะโรงเรียนว่ายน้ำหรือว่าก็ต้องสอนสอนเด็กว่าเมื่อเกิดสภาวะฉุกเฉินแล้วเนี่ยควรจะควรจะทำยังไงนะคะประมาณนี้ค่ะพี่กรณ์
ครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่าเป็น มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกันเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวรับมือแล้วก็การสอนแล้วก็การดูแลเด็กๆในครอบครัวของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับคุณหมอมากเลยครับที่ให้ความรู้นะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะพี่กรณ์
ครับ สำหรับท่านผู้ฟังทางบ้านที่รับชมรายการแล้วมีข้อคำถามหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทิ้งข้อความคำถามไว้ที่ Inbox Fanpage ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง call center ของเราโรงพยาบาลร้อยเอ็ดโทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ศูนย์ หรือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ท่านอยากรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรประชาสัมพันธ์จัดให้แจ้งมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ